สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาทำผัดกะเพราหมูสับใส่สะตอนะเจ้า หื้อเพื่อนๆ เอาพริกขี้หนูสวนตี้สับแล้วลงไปได้เลยนะเจ้า เมื่อพริกหอมได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป หรือเพื่อนๆ จะเอาพริกกับกระเทียมไปโขลกแล้วเอามาผัดได้เลยนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้าก็ใส่หมูสับลงไปนะเจ้า หมูสับอยู่ตี้ 2 ขีด แล้วก็คนไปแหมสักพักนึ่งนะเจ้า ต่อด้วยซีอิ๊วดำ มาปรุงรสกั๋นเลยนะเจ้า ใส่รสดีลงไป 1 จ๊อน น้ำตาลทรายนะเจ้า แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปหน้อยนึ่งนะเจ้า แล้วแต่เพื่อนๆ ชอบนะเจ้า ใส่นักก็ลำนัก ใส่น้อยก็ลำน้อยนะเจ้า ต่อด้วยซีอิ๊วขาวนะเจ้า แล้วก็คนหื้อมันเข้ากั๋นสักพักนึ่งนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าหน้อยนึ่ง ผัดกะเพราหมูสับสูตรนี้นะเจ้า บ่ได้ใส่ใบกะเพรานะเจ้า แต่ใส่สะตอแทนนะเจ้า ทำง่ายๆ นะเจ้า แต่ลำขนาด จะกิ๋นกับข้าวสวย ข้าวนึ่งก็ได้นะเจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไปหน้อยนึ่ง แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะเจ้า คนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็เร่งไฟได้เลยนะเจ้า หลังจากนั้นก็ใส่สะตอลงไปได้เลยนะเจ้า วันนี้ซื้อสะตอมา 46 บาทนะเจ้า ได้นักพอสมควร เอาหื้อสะตอสะดุ้งก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า เพื่อนๆ ลองทำกั๋นดูนะเจ้า สูตรนี้ลำแต๊ๆ เสร็จแล้วเจ้า ผัดกะเพราหมูสับใส่สะตอ สีสันน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีเจ้า